โอเคนะครับผมขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ
領域展開。無量空処。
<coughs> โอเคมา ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกม Roblox นะที่มีชื่อว่า Anime Fighting Simulator นะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมา สอนนะครับผม เป็นการทำ quest เนื้อเรื่องนะครับผมซึ่งเป็น quest เนื้อเรื่อง chapter 1นะครับผมของเกม Anime Fighting ซึ่ง quest ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็จะมาสอนเปิดประตูตรงนี้ด้วยนะครับผมคือมันจะมีประตูตรงหลังเกาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่เป็นประตูตรงนี้เลยนะครับผมนี่ปกติมันจะปิดอยู่ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับผมเพราะผมทำ quest เสร็จนั่นเองนะโอเคมาซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเปิดประตูกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับผมก็ให้เรามาที่ dimension แรกนะครับผมเป็น quest เนาะซึ่ง quest เนี่ยก็จะอยู่ตรงเกาะหิมะตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับผมจะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับผมที่เพิ่มมาใหม่นี่ก็ให้เรานะครับผมทำการเข้าไปในนี้เพื่อรับ quest นะครับผมนี่ ก็จะเป็น quest ของชิโร่นะครับผมเป็น quest แรกเนาะก็รับกับชิโร่ตัวนี้อ่านว่าชิโร่หรือเปล่าฉันไม่รู้ช่างมันนะครับผมนี่ ก็มาจากเรื่องผจญคนไข่ลุกอะไรสักอย่างแหละนะครับผมโอเคก็ quest เนี่ยก็จะเป็นการฝึกนะครับผมอันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะถ้าใครที่ยังไม่ทำเนี่ย quest ก็จะเป็นการฝึกนะครับผมก็ให้เราฝึกไปทำตาม quest นะครับผมพอเสร็จแล้วก็เอา quest มาส่งเนาะ quest ที่2นะครับผมพอเราทำ quest แรกเสร็จ quest ที่2ก็เป็น quest ของบิลนะครับผมนี่เป็นตัวนี้นะครับผมซึ่ง quest มันเนี่ยก็จะเป็นการ ไปเก็บดราก้อนบอลนะครับผมตาม map นะ7ลูกนะครับผมซึ่งก็ไม่ค่อยยากนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมสอนทำคลิปจุดเกิดของดราก้อนบอลเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับผม ทำให้ได้นะเฉพาะ dimension แรกนะครับผมเพราะ dimension อื่นเนี่ยผมยังจำไม่หมดนะครับผมนี่ dimension แรกก็จะมีเกิดประมาณแถวๆนี้นะครับผมนี่ไงนี่หนึ่งลูกนะครับผม โอเคนะครับผมส่วน quest ต่อไปนะครับผมเป็น quest ที่3นะ quest ที่3เนี่ยก็ให้เรามาที่ dimension 5นะครับผม ก็ให้เรามาหารีวายนะครับผม quest ที่3มาอยู่กับรีวายเนาะ quest ก็คือให้เราเนี่ยฆ่าไททันลิงนะประมาณ2ตัวมั้งน่าจะ2ตัวนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า2หรือ3ตัวนะก็มารับ quest กับรีวายนะครับผมแล้วก็ไปฆ่าไททันลิงประมาณ2ตัวนั่นแหละนะครับผม ก็เป็น quest ที่3นะครับผมส่วน quest ที่4เนี่ยก็คือเป็นมิกาสะนะครับผมมิกาสะตรงนี้ก็รับไปนะครับผมซึ่ง quest เนี่ยก็คือให้เราฆ่า Dark Demon นะครับผมหรือเทพปีศาจที่เราตีไปเมื่อคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่ง จุดเกิดก็บอกไปแล้วนะครับผมอยู่อีกเกาะหนึ่งก็คือ ทางนู้นนะครับผม โอเคนะครับผม quest ที่5ก็ให้เราไปที่ที่เดิมนะครับผมไปทางไหนวะ น่าจะทางนู้นมั้ง <laughs> โอเคก็ให้เราไปหาไอ้เจ้า วิชนะครับผมจากเรื่องดราก้อนบอลเนาะ โอ้ map ไปโหลดให้ตายเด้อ ก็เราเข้ามาหาวิทนะครับผมก็รับ quest ไปเลยนะครับผมซึ่ง quest เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นการ ฝึก durability strength แล้วก็จักระนะครับผมให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะซึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่เนาะก็เป็น quest ที่5นะครับผมต่อไปครับผม quest ที่6ก็มาแล้วกับ ชิระหรือเปล่าในชื่อน่าจะชื่อชิระไหมแต่ในเกมน่าเรียกว่าชิโร่ผมเรียกว่าชิโร่แล้วกัน ชิระชิโร่อะไรก็ว่าไปซึ่ง quest ของชิโร่นะครับผมก็คือให้เราเนี่ยไปตีบอส เก้าหางนะครับผม3ตัวมั้งไม่ใช่3ตัวนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะให้ไปตีบอสเก้าหางใน map นี้แหละ3ตัวนะครับผม ก็เป็น quest ที่6นะครับผมต่อไป quest ที่7เนี่ยก็จะอยู่ที่ dimension 2นะครับผม โอเค quest โลก2ก็จะให้เรามาหาพิโกโลนะครับผมนี่พิโกโลในโลก2นะครับผมซึ่ง quest เนี่ยก็จะเป็นการให้จัดการโบลี่2ตัวนะครับผมมาบอสโบลี่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคก็ให้เรามาฆ่ามัน2ตัวเนาะ ก็เป็นอันเสร็จ quest ที่6นะครับผม quest ที่6วะ quest ที่7สิ นั่นแหละ7หรือ6วะช่างมันเถอะ โอเคมาโลกที่3นะครับผมโอ้กระตุกกระตุกซึ่งโลกที่3ก็จะมีซันจิยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ซึ่ง quest ของเขานะครับผมก็จะเป็นการให้เราเนี่ยไปตีบอสไคโดนะครับผมคือบอสตรงนี้แหละ2ตัวนะครับผมเหมือนกันเนาะก็ตีเสร็จก็มาส่ง quest นะครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้น quest ของซันจินะครับ โอเคนะครับผม quest ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น quest อยู่ที่ dimension 4นะครับผมก็ให้เราไปรับ quest กับออไม้นะครับซึ่งออไม้ก็อยู่ทางนี้เลยนะครับผมนี่ บิ๊กไม้นั่นเองครับก็ให้เรามารับซึ่ง quest ของเขาเนี่ยก็คือการให้เราเนี่ยจัดการบอสออฟวันนะครับผม2ตัวเหมือนกันนะครับผมก็คือ รับ quest เสร็จนะครับผมก็มาจัดการออฟวันตรงนี้นะครับผมพอจัดการเสร็จก็ไปส่ง quest ครับก็เป็นการเสร็จสิ้น quest ของออไม้นะครับผม โอเคนะครับผม quest ต่อไปก็เป็น quest ที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมนับอีกแล้วนะครับก็ให้เรามาหา ใครวะสักคนนะครับผมในโลกที่1นะครับผมก็ให้เรากลับมาที่โลกที่1นะก็กลับมาที่เดิมนะครับผมเป็นเกาะลอยฟ้าตรงเดิมนะ นี่ โอเคก็ให้เรามาหา เองมีใครไว้เนี่ย อันนั้นปะไอ้ผ้าปิดตาไม่ใช่ดิไอ้ตัวแล้ววะไอ้ตัวที่สวมแว่นตาที่ว่าอัตลักษณ์ลบอัตลักษณ์คนอื่นได้นั่นแหละนะครับผมอิเลเซอร์เฮดอิเลเซอร์เฮดจากเรื่อง My Hero นะครับผมก็ให้เรามาหาอิเลเซอร์เฮดนะครับผมก็รับ quest ไปซึ่ง quest ของเขาเนี่ยก็ให้เราไปคุยกับฟินเรานะครับผมจากเรื่อง Black Clover นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีไปคุยกับฟินเราเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ ประตูลับนะครับผม ตรงนี้ ตรงไหนวะตรงนี้นะครับผมตรงหลังภูเขาตรงนี้เลยซึ่งต้องก็จะอยู่ตรงหลังภูเขาน้ำตกนะครับผมนี่เป็นน้ำตกเนาะก็ให้เราบินมา ปึ๊บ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 ก็จะเจอกับประตูลับนะครับผมซึ่ง คนปกติเนี่ยประตูก็จะยังไม่เปิดนะครับผมแต่ว่าวิธีที่จะเปิดประตูเนี่ยก็คือเราต้องสวมใส่ดาบอันนี้ก่อนนะครับผมคือดาบยินหยางเนาะ ก็เป็น skin ดาบที่ได้มาจาก quest ที่เราทำ ก่อนหน้านั้นนะครับผมนี่ยินหยางซอสเนาะ ก็แล้วก็ออร่าครับผมอีก2ออร่าที่เราได้มาเนาะนี่ ก็ให้เราสวมใส่2ออร่านี้ครับผมแล้วก็กดที่ประตูครับผมก็ประตูก็จะเปิดให้นะครับผมถ้าใครประตูไม่เปิดเนี่ยก็สามารถออกเกมเข้าใหม่ได้นะครับผมแล้วก็มาเปิดประตูใหม่ได้เพราะของผมเนี่ยก็ ไม่เปิดเหมือนกันนะครับผมผมได้ออกเกมเข้าใหม่หนึ่งครั้งเนาะพอเปิดแล้วเนี่ยก็ให้เรามาคุยกับฟินเราครับผม พอเราคุยกับฟินเราเสร็จปุ๊บก็จะมี cutscene นะครับผมตัดไปตรง ข้างบนเกาะไอเกาะเมื่อกี้นะครับผมที่เราไปคือเกาะลอยฟ้าเมื่อกี้แหละนะครับผมก็จะเป็น cutscene นะครับ โอเค พอทำเสร็จนะครับผมก็จะมีเจ้านี่นะครับผม โผล่ขึ้นมาครับผมตรงหัวตรงนี้เนาะ ซึ่ง quest ต่อไปนะครับผมก็ quest ต่อไปเนี่ยก็ให้เรานะครับผมมาคุยกับ ชิระนะครับผมหรือชิโร่วะสักชื่อหนึ่งเถอะนะครับผมผมเรียกว่าชิโร่แล้วกันตามเกมเลยก็ให้เรามารับ quest นะครับผมซึ่ง quest เขาเนี่ยก็ให้เราจัดการบอส Inferno นะครับผมหนึ่งตัวก็เป็นบอสใหม่นะครับผมที่ จะอยู่ที่ประตูตรงนี้นะครับผมคนที่ไม่ทำ quest นะครับผมก็จะมองเห็นประตูตรงนี้นะครับผมส่วนคนที่ทำเนี่ยก็จะมองเห็นนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีตีนก่อนซึ่งวิธีตีเนี่ยที่ผมแนะนำนะก็คือใช้เป็นทางด้านของ อันนี้เป็น combo ใหม่นะครับผมบอกเลยอันนี้เป็น combo ใหม่ก็ใช้เป็นทางด้านของแชมเปี้ยนก่อนนะครับผมนี่ แล้วก็เปิดพลังไอ้เจ้าอันนี้นะครับผมพลังมันชื่ออะไรวะ เป็น Duality นะครับผมนี่ Explosion Nova นะครับผมอันนี้ของจากเรื่องอะไรไม่รู้นะครับผมมาเปิดไปนะครับแล้วก็ใช้ผลน้ำแข็งครับ ที่เรารีวิวไปในคลิปไหนวะคลิปที่2มั้งนะครับผมมา ซึ่งผลน้ำแข็งนี้ก็หาได้จากDimension Tournament นะครับผมมาไปลง Tournament เอานะครับซึ่ง ผลน้ำแข็งเนี่ยก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผมช่อง Inventory เนาะ มันจะเก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับผลน้ำแข็ง โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปตีบอส Inferno ให้ดูนะครับผมซึ่งบอส Inferno เนี่ยก็จะ drop skill อยู่2 skill นะครับผมซึ่งผมก็ได้หมดแล้วก็คือ เป็น skill มีแล้วมั้งวะ เป็น Infernal Fireball นะครับผมแล้วก็ อีก skill หนึ่งนะครับผมก็เป็นInfernal Edge นะครับผมก็ตามนี้นะครับผมก็ drop 2 skill เนาะ มา เดี๋ยวเราไปตีเลยนะครับผมซึ่งเข้าเนี่ยการเข้าไปตีของบอสตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับบอส เขาเรียกว่าอะไรเป็นบอสอีเวนต์คริสต์มาสทุกคนเป็นบอสจากเรื่อง Sword Art Online ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับผมก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับ โอเคมากันแล้วนะครับผมสำหรับบอสInfernal นะก็เปิดพลังExplosion Nova นะครับผมแล้วก็กินผล น้ำแข็งแล้วก็อย่าลืมเปิดแชมเปี้ยนก่อนนะครับผมเพราะแชมเปี้ยนก่อนนี้มัน buff damage เยอะมากเลยนะทุกคนในการตีบอสเนาะแล้วก็พลังของ Infernal Nova เนี่ยไม่ใช่ Explosion Nova เนี่ยรู้สึกว่ามันจะช่วยคูณ2 damage ด้วยนะครับผมนี่ ก็ให้เราเปิด2พลังนี้นะครับผมบอกเลยว่าตีบอสโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับ2พลังนี้ ผลน้ำแข็งนะครับผมที่สำคัญนี่คือต้องเอาผลน้ำแข็งมาทุกคนเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันจะทำ อัตรา damage ต่อบอสแรงแค่ไหนนะมันติด burn ด้วยนะครับผมไม่ใช่ burn นี่แช่แข็งนะก็กดได้รัวครับผม skill C มันชาร์จพลังไง กดปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราค้างบนฟ้าก่อนแล้วก็กด C รัวๆนะครับผม โอ้ยโดนผลักโดนผลักนี่เลือดบอสจะตายแล้วครับผมอันนี้คือเรามีผลน้ำแข็งนะอันนี้คือถ้าไม่ใช่ผลน้ำแข็งมันจะตียากมากนะครับผมเพราะว่าบอสมันตีเราแรงมากๆเลยนะครับ แนะนำเป็นผลน้ำแข็งในการตีบอสตัวนี้เนาะ มันก็จะตีง่ายขึ้นนะครับผม ก็ตายแล้วนะครับผมสำหรับบอสก็จะ drop ออร่าด้วยนะครับผมนี่ ได้ drop ออร่าเนาะแต่ว่าผมมีหมดแล้วไงก็มันก็เลยแบบว่าได้เพชรคืนนะครับผมคือได้เพชรมาตรงนี้ก็คือได้เพชรเยอะมากๆเลยอ้าว ทำ <laughs> ไมเพชรเหลือแค่นี้วะ bug นะครับผม โอเคนะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。